นิ่มนิดนึงแล้ว
อันนี้คือปลาส้ม ปลาส้มทอด
100เดียวจ้าชิมได้จ้ะ
ของกินเต็มมือเลยค่ะ เห็นไหมคะ
หนูก็หยิบ
<laughs> ไปต่อค่ะ เราได้ขนมแล้วนะคะเพื่อนๆ ดูดิว่าเราจะได้อะไรอีกแค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะกุยช่ายทอดค่ะ ของกินเยอะแยะเลย
นิดนึงหนูก็หยิบ
<laughs> ไปต่อค่ะ เราได้ขนมแล้วนะคะเพื่อนๆ ดูดิว่าเราจะได้อะไรอีก มีแต่กล่องใหญ่นะคะ กล่องเล็กไม่มีเหรอ มีแต่กล่องใหญ่เหรอคะ แค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะกุยช่ายทอดค่ะ ได้ของเต็มเลยค่ะ ของเยอะแยะเลย เสื้อนงเสื้อใน เพื่อนๆ
อยากซื้อหลายรอบแล้วแต่คือ มันอร่อย
อันนี้คือของชอบของเรา โอเคคลิปนี้เบคอนก็มี หอมหอม น่ากินมากค่ะ ของกินเต็มมือเลยค่ะ เห็นไหมคะ มีแต่กล่องใหญ่นะคะ กล่องเล็กไม่มีเหรอ มีแต่กล่องใหญ่เหรอคะ ขอบคุณค่ะ
เหมือน20ติดไปใบหนึ่งป่ะ
อ๋อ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 ไม่ได้มอง มีแต่กล่องใหญ่นะคะ กล่องเล็กไม่มีเหรอ มีแต่กล่องใหญ่เหรอคะ แวะดูขนมกันไปกิน
อร่อยนะ
อร่อยใช่ไหม
ซื้อไปแล้ว
เนาะ โอเคค่ะ เขาบอกอร่อยค่ะ เขาบอกซื้อแค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะกุยช่ายทอดค่ะ ขอบคุณค่ะ
เหมือน20ติดไปใบหนึ่งป่ะ
อ๋อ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 ไม่ได้มอง อันนี้ปลาหมึกทอด ไข่ปลาหมึกทอดค่ะ
หนูก็หยิบ
<laughs> ไปต่อค่ะ เราได้ขนมแล้วนะคะเพื่อนๆดูดิว่าเราจะได้อะไรอีก ค่ะเพื่อนๆมาดูขนมกันค่ะ น่ากินมากเลยเพื่อนๆดู มาเที่ยวงานเจดีย์ค่ะ ของเรา70 บาท เลือกไปเลือกมา70ได้แล้วค่ะเห็นไหมคะ อันนี้ปลาหมึกทอด ไข่ปลาหมึกทอดค่ะ ได้ของเต็มเลยค่ะ ของเยอะแยะเลยเสื้อนงเสื้อใน ค่ะเพื่อนๆ ของกินเยอะแยะเลย ได้แล้วค่ะเพื่อนๆ ได้ของเต็มเลยค่ะ ของเยอะแยะเลยเสื้อนงเสื้อใน ค่ะเพื่อนๆน่ากินมากค่ะเพื่อนๆ เบคอนก็มี หอมหอม น่ากินมากค่ะเบคอนก็มี หอมหอม น่ากินมากค่ะแค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะกุยช่ายทอดค่ะ อันนี้ปลาหมึกทอด ไข่ปลาหมึกทอดค่ะ
หนูก็หยิบ
<laughs> ไปต่อค่ะ เราได้ขนมแล้วนะคะเพื่อนๆดูดิว่าเราจะได้อะไรอีก ของเรา70 บาท เลือกไปเลือกมา70ได้แล้วค่ะเห็นไหมคะ ของเรา70 บาท เลือกไปเลือกมา70ได้แล้วค่ะเห็นไหมคะ
ต้องนิ่มนิดนึงอยู่แล้ว
อันนี้คือปลาส้ม ปลาส้มทอด
ร้อยเดียวจ้าชิมได้จ้ะ
ลืมเห็นอันนี้ เดินเที่ยวชมงานค่ะ เยอะแยะเลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรารอจ่ายตังค่ะ มีพายข้าวโพดด้วยนะคะดูดิ มีแต่กล่องใหญ่นะคะกล่องเล็กไม่มีเหรอ มีแต่กล่องใหญ่เหรอคะ เบคอนก็มี หอมหอม น่ากินมากค่ะ มีแต่กล่องใหญ่นะคะกล่องเล็กไม่มีเหรอ มีแต่กล่องใหญ่เหรอคะ อันนี้ปลาหมึกทอด ไข่ปลาหมึกทอดค่ะ แล้วก็กลับมาซื้ออีกเราก็ลองไป4 ชิ้นค่ะอยู่คนเดียวกินเยอะไม่ได้ค่ะ น่ากินมากค่ะมีหลายหน้าหลายไส้เลยค่ะ อันนี้ปลาหมึกทอด ไข่ปลาหมึกทอดค่ะ แวะดูขนมกันไปกิน
อร่อยนะ
อร่อยใช่ไหม
ไปแล้ว
เนาะ โอเคค่ะ เขาบอกอร่อยค่ะเขาบอกซื้อเบคอนก็มี หอมหอม น่ากินมากค่ะ โอเคขอบคุณค่ะปลาส้มค่ะน่ากินมากเลยค่ะเพื่อนๆอันนี้ปลาหมึกทอด ไข่ปลาหมึกทอดค่ะ เดี๋ยวเรารอจ่ายตังค่ะ โอ้อันนี้ลืมแค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะกุ้ยช่ายทอดค่ะ น่ากินมากค่ะเพื่อนๆ
หนูก็หยิบ
<laughs> ไปต่อค่ะ เราได้ขนมแล้วนะคะเพื่อนๆดูดิว่าเราจะได้อะไรอีก มีแต่กล่องใหญ่นะคะกล่องเล็กไม่มีเหรอ มีแต่กล่องใหญ่เหรอคะ น่ากินมากค่ะเพื่อนๆ น่ากินมากค่ะเพื่อนๆ ได้ของเต็มเลยค่ะ ของเยอะแยะเลยเสื้อนงเสื้อใน ค่ะเพื่อนๆ ของกินเยอะแยะเลย เดี๋ยวเรารอจ่ายตังค่ะ โอ้อันนี้ลืม น่ากินมากค่ะเพื่อนๆ ของกินเยอะแยะเลย มีแต่กล่องใหญ่นะคะกล่องเล็กไม่มีเหรอ มีแต่กล่องใหญ่เหรอคะ มีแต่กล่องใหญ่นะคะกล่องเล็กไม่มีเหรอ มีแต่กล่องใหญ่เหรอคะ อยู่คนเดียวนะเนี่ยกินเยอะไปเปล่า กินเยอะไม่ได้